สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันที่ตุนกระตังรถมือสองนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมกับรถ Honda City บอกเลยคันนี้ต้องถูกใจขาซิ่งแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นเกียร์ธรรมดานั่นเอง ไปเดี๋ยวก่อนจะเข้าไปดูภายในนะ ขออนุญาตพาชมรอบๆคันกันก่อนว่า น้องจะสวยว้าวแค่ไหนไปเลยจ้า Honda City หนึ่งจุดห้า S สองพันสิบห้า เกียร์ธรรมดา หลอดไฟหน้าจะเป็นหลอดฮาโลเจนนะคะ ให้ความสว่างไม่ฟุ้งกระจาย ล้อแม็กหล่อๆเลยค่ะ ด้านท้ายโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของ Honda City โคมไฟสีแดงตัดกับสีขาวของตัวรถได้อย่างลงตัว ดูรอบนอกกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยค่ะ ภายในมีอุปกรณ์เสริมก็คือเกจวัดนะคะ เพิ่มเข้ามาทำให้รถดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ เบาะก็จะเป็นแบบเบาะหนังสีดำตัดด้ายแดง ด้านหลังห้องโดยสารนะคะ นั่งสบายกว้างขวาง นี่ข้างหน้า นั่งสบายเช่นเดียวกัน ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางจุของได้เยอะสุดๆไปเลยค่ะ ฝากระโปรงท้ายน็อตยังไม่มีรอยขยับ ซับในเดิมๆ ซีลซอกตะเข็บเดิม ยางอะไหล่อุปกรณ์ขันล้อแม่แรงครบค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้า คุณลูกค้าดูได้เลยค่ะ แห้งๆ ไม่มีคราบกาว ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ บอกเลยว่าใช้งานต่อได้อีกยาวๆ หากคุณลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปนี้นะคะ แล้วถูกใจรถคันนี้ สามารถติดต่อหาหนิงได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ คันนี้ Honda City หนึ่งจุดห้า S สองพันสิบห้า เกียร์ธรรมดา บอกเลยราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับคุณลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถศูนย์บาทได้เลย ผ่อนต่อเดือนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ